ไกลไปแต่ไม่เป็นไรลองดู เฮ้ยไอเปาโดนปลาแล้วมิวสวิงหน่อยเร็วมีไซ กูแยกมาตกคนเดียวครับเอา ติด อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาแล้วนี่ไงกระสูบเหรอ ไอเปาได้กระสูบกุ้งฝอยใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้คลึ้มมาเลยครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะฮะ โอ้ยเนี่ยขาวเต็มเลย
โอ้โห
พอเบกอน
ปลาที่อยู่ตรงกลางช้อนไง
เนี่ยเยอะมากเลยครับ FC โอ้ย น่าจะเป็น100 โลครับ สูญเสียไปเยอะพอสมควร ดูแล้วน่าจะหลายร้อยโลครับ จากที่ลงไปก็ประมาณ3 ตันกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มาที่800 ไร่ลุงพลนะครับ
ใช่ค่ะ
หมาย14เราไม่เคยมาหมายนี้เลย
ใช่
นพลบอกว่าก็อ่อยไว้แหละแต่ยังไม่มีใครมา test เลยก็
เดี๋ยวนี้เราจะมาดู
รบกวน เดี๋ยวเราจะมา test กันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะวันนี้เรามากับโจรสลัดใช่ไหม <laughs> ยังไม่หายใช่ไหม เอ้ย ไปตีรังผึ้งกันวันนี้ <laughs> วันนี้มีทั้งหน้าดินทั้งตุ้งติ้งใช่ไหม
ค่ะ
นพลเอากุ้งฝอยมาให้นะครับ นี่
ได้ไหมเนี่ย
ไกลไปแต่ไม่เป็นไรลองดู เฮ้ยไอเปาโดนปลาแล้วมิวสวิงหน่อยเร็วมีไซ กูแยกมาตกคนเดียวครับเอา ติด อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาแล้วนี่ไงกระสูบเหรอ ไอเปาได้กระสูบกุ้งฝอยใช่ไหม โอ้โห เราตกมาตั้งนานครับมันเงียบมาก หรือว่ากระสูบเข้า
มืดแล้ว
มืดมาเลย อุ้ย
โอ้เวรกรรมเกี่ยวเขาลูกตายอ่ะ โอ้โห
ไปเอาผ้าติดให้มันอีกข้างนึง ตอนนี้คลึ้มมาเลยครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะฮะ เหมียว เห็นว่าเมื่อกี้จับแห้งไปแล้วใช่ไหมบ่อที่บ้านได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่
เท่าไหร่รวมเท่าไหร่นะ
เมื่อวานได้ประมาณเกือบ 80,000 วันนี้ได้อีกเท่าไหร่
ตก600 โลค่ะใช่ป่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่
11,000 บาท
อ๋อรวมๆแล้วเลี้ยงปลาครั้งนี้ 90,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
กำไรไหม
กำไรค่ะ
กำไรประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
50,000 60,000
50,000
50,000ถือว่าประสบความสำเร็จไหม ฮะไม่
<laughs>
ยังไม่พึงพอใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ขาดทุนกำไรแต่ไม่พึงพอใจ นี่เป็นไง
มันต้องได้มากกว่านี้
ต้องได้มากกว่านี้
พี่ปลานิลอ่ะปล่อยไปต้อง20,000 ตัว
อืม
ตะเพียนอีก1,100แล้วก็เอาเชื้อมาอีกตอนวิดน้ำเข้าหูเห็นตะเพียนนี่เป็นสาย
เออ เออ
กะว่าได้ตะเพียนแน่ๆน่าจะเกือบตัน
เออ
ไม่ถึง20 ตัว
เออ
มันไปไหนหมดหนูอยากรู้
เออ
ตอนนี้คือที่สงสัยเลย โจรหรือเปล่า
โจรหรือเปล่าเพราะว่าคนแถวบ้านเนี่ยบอกกันว่ามันมีโจรมีปลาขายทุกวันเลย
ใช่
มีปลาขายทุกวันเลยปลาไซส์เดียวกันไหม
ใช้เดียวกัน
<laughs>
แล้วโจรก็ถามเลยนะว่าบอกว่าแต่ตีปลาโตแล้วบอกว่าแต่ตีปลาโตแล้วเป็นไง สุด
เลือดเย็นมาก
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ จะทำแบบ กระเต๊กสี่มุมเลยบ่อะ
เลี้ยงจระเข้ดีกว่าถ้ามันมาเอาให้มันโดนกัดไปเลย
มันจะกินปลาหนูไหมล่ะ
ไม่ใช่เลี้ยงจระเข้ล้วน
เอ้า
ให้โจรมันมาแล้วโดนจระเข้กินไง
พ่อหนูไม่น่าจะเหลือหรอกงั้นอะไม่ใช่โจรหรอกพ่อเลยนั่นแหละ
<laughs>
ตอนนี้ก็เหตุการณ์ด่วนค่ะ
ยังไง
ล่าสัตว์
ล่าสุด
พนักงานที่โรงงานเราโทรมาบอกพี่กลับมาด่วนเลย
ทำไม
ปลาลอยตายเต็มเลย
ต้องกลับไปช้อนอีกแล้วนะครับ
ช้อนค่ะ แล้วก็ไปดูอาการด้วยว่าเราต้องเอาเกลือลงอีกไหมหรือว่ายังไง
เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร
ฮะ เจ็บแผล
โอ้โหเจ็บแผลโอ้ยอาการก็ไม่ค่อยดีนะฮะก็ต้องมาทำงานร้อนเงินใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปช้อนปลากัน
ค่ะ
ไปดูครับที่บ่อเราเป็นไงบ้าง ตายไม่รู้จักจบจากสิ้นนะฮะ
ไปพี่หมิวขึ้นรถ
มา นี่จะไปไหนกัน ฮะขายของอะไรแล้วไปช้อนปลาตายเนี่ยแหละ เอาไปออกรถ โอ้ยเนี่ยขาวเต็มเลย พอเบรกก่อน
ปลาที่อยู่ตรงกลางช้อนไง
เนี่ยเยอะมากเลยครับ FC โอ้ย น่าจะเป็น100 โลครับ แล้วเมื่อวานที่วันนั้นโดนผึ้งต่อยตรงไหนนะ
ลุงพาไปชมครับ
ชี้เลย
ตรงท่อตรงนั้นเลยครับ
เนี่ยโดนผึ้งต่อยตรงนี้แหละฮะมาเก็บซากปลาตาย ไปวันนี้จะโดนอีกหรือเปล่าจอดรถ
ผมแปลกใจว่าทำไมพี่ตั้มไม่โดน
เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ
เสียดายอ่ะ ไอ้สวย
ไม่แน่ใจ เยอะมากเลยครับ เราน่าจะต้องช้อนแล้วก็เอาไว้ริมๆฮะเดี๋ยวมันก็แห้งไปเอง นะ เยอะมากครับดู ก็อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรความเสี่ยงอยู่ละการเคลื่อนย้ายนะครับปลาถ้าเราซื้อปลามาลงเนี่ยมันก็อาจจะมีตายบ้างแต่ว่ารอบเนี้ยเท่าที่สอบถามกับแพที่เขาขายปลาให้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเกิดจาก คนงานนะครับที่ลากปลาเนี่ยลากปลาแน่นเกินไป ปลาที่อยู่ในอวนเนี่ยมันบางครั้งพอมันแน่นเกินไปแล้วมันช้ำครับ ลักษณะปลาตอนล็อตเนี้ยที่มาลงตอนแรกเนี่ยคือปลามันขึ้นน้ำเห็นแต่ครีบครับแล้วก็ตามร่างกายก็จะมี พวก แผลต่างๆนะครับแล้วก็พอมาเจอน้ำใหม่ก็อาจจะปรับสภาพไม่ทันครับก็ สูญเสียไปเยอะพอสมควร ดูแล้วน่าจะหลายร้อยโลครับ จากที่ลงไปก็ประมาณ3 ตันกว่านะครับ น่าจะไม่ถึง 10% ครับ ตอนนี้เราเองก็พยายามจะปรับ ใส่เกลือใส่ด่างทับทิมนะครับเพื่อรักษาแผล หลังจากวันนี้ไปก็น่าจะ ตายน้อยลงแล้วครับ เพราะตัวที่อ่อนแอเขาตายหมดแล้ว <laughs> นะ การเลี้ยงปลานี่ไม่ง่ายครับ อะไรหมิว
เห็นปะเนี่ยมองตรงนี้
โอ้ที่เหมือนจอมปลวกเหรอ
นู่นข้างบนนู่นอ่ะ
ไหน
ไอ้ลังนี้แน่ เจอผม
นู่นเนาะ เห็นไหมฮะตรงนู้น รังใหญ่เหมือนกันนะ
นี่น้ำพึ่งเดือนอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดือนนี้แหละหวานเจี๊ยบเอาไหม
เอา
เอาเลยไหมหรือว่ารอแผลหายก่อน
รอแค่
<laughs>
มันจะซ้ำรอยไม่ได้
อ้าวยังไงจะเลี้ยงสวายไหม
ดูก่อนค่ะ
ฮะ
ดูก่อน
ทำไมอ่ะ
เริ่มไม่แน่ใจละ
<laughs> เริ่มไม่แน่ใจละ แล้วถ้าไม่เลี้ยงสวายจะเลี้ยงอะไรต่อ
น่าจะปลานิลค่ะ
เลี้ยงปลานิลเหมือนเดิม ปลานิลรอบที่ผ่านมาปล่อย 20,000 น่าจะเหลือแค่ 4,000 ไปไหนอีก 16,000 ไม่รู้ เอ้าเปิดตาเหรอ
เปิดแล้ว
<laughs> โอ้โหหล่อขึ้นเยอะ นึกว่าหนุ่มเกาหลี
บวมมาเชีย มันก็น่าจะเริ่มยุบลงแล้ว
อ่ะโอเคครับใช้เวลานานมากครับประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงได้กับการเก็บกู้ซากปลานะฮะ
ใช่
การเป็นเกษตรกรนี่มันไม่ง่ายจริงนะ
ใช่ค่ะ
ตกปลาง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่า
ง่ายกว่านะ <laughs> แต่ก็ยังอยากเป็นเกษตรกรอยู่ นะแรกๆมันยากทุกอย่างแหละหลังๆมันก็จะชินไปเอง
ยากหน่อย
<laughs> ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
จะตายเพิ่มอีกไหมเนี่ย พอแล้วได้ไหม
หายยัง